จากในภาพนี้นะคะจะเป็นภาพต่อจากตะกี้ซึ่งก็คือกราฟขึ้นไปชนแนวเส้นร้อยแล้วก็เกิดการย่อตัวลงมาติดที่เส้นเทรนนะคะอันนี้ครูเรียกมันว่าเส้น trend line นะคะเส้น trend line เนี่ยครูจะวัดจากข้างบนลงล่าง แล้วก็เส้นเทรนแนวล่างเส้น trend line ที่เป็นแนวรับล่างครูจะวัดจากข้างล่างจาก low สู่ low เส้นข้างบนวัดจาก high สู่ high และเส้นนี้ค่ะเส้นนี้เป็นเส้นอะไรเอ่ยเป็นเส้นทำมาหากินนะคะอันนี้เรียกว่าเส้นห้ามหลุด เส้นห้ามหลุดครูสั่งไปแล้วว่าห้ามหลุดอย่าหลุดนะ แต่แล้ว ทำกำไรได้ไหมทำกำไรได้นะคะตัวนี้นะคะถ้าอยู่ใน time frame 100ไม่ใช่ครูพูดผิด ผิดเป็นครูเห็นไหม ไม่ใช่ค่ะครูจะบอกว่าถ้ามันอยู่ใน time frame 1 ชั่วโมง หรือใน H4 นะคะตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นรับหลักแต่ว่าตรงนี้ที่นักเรียนเห็นตรงนี้ค่ะมันคือ time frame 15 นาที นะคะมันคือ time frame 15 นาทีนักเรียนสามารถปิด sell ได้ไหม ปิด sell ได้เปิด buy ได้ด้วยค่ะนะคะ อันนี้เป็นภาพเต็มของมันนะคะที่ครูชี้ให้เห็นว่า อะไรเอ่ย กราฟที่หลุดจากเส้น 10 มันจะสไลด์ตัวลงมาเรื่อยๆและเมื่อกราฟถึงแนวรับนะคะกราฟถึงแนวรับตรงนี้มันจะทำไมคะมีแรงซื้อกลับตรงจุดนี้ก็จะเกิดสัญญาณ fractal ขึ้นด้วย fractal คือลูกศรที่อยู่ข้างล่างนะคะ ครูก็สไลด์ภาพไม่ทันแต่ครูพูดไปก่อนแล้วนักเรียนก็อ่านภาพตาม ครูเป็นคนตรงนะเนี่ยไม่ทันก็บอกไม่ทัน ตัวต่อมานะคะตัวนี้เป็นตัว200นะคะเนื่องจากว่ากราฟตัวนี้ที่ครูเอามาให้นักเรียนดูเนี่ยมันเป็นเทรนขาขึ้นนะคะเนื่องจากว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นซึ่งก่อนหน้านี้มันลงมาแล้วแล้วมันก็กำลังจะสไลด์ตัวขึ้นก็เลยทำให้มันเรียงจากเส้น10เส้น100และก็เส้น200ซึ่งเส้น200ของครูเนี่ยมันจะมีสีชมพู นะคะมันเป็นหวานใจนะมันต้องใช้สีชมพู นะคะมันจะทำหน้าที่เป็นแนวต้านด้วยนะคะในบริเวณนี้นักเรียนจะเห็นว่ามันทำอะไรคะนี่ มันชนแนวต้าน ชนแล้วชนอีก ชนแล้วชนอีก ชนแล้วไม่ผ่านด้วย แล้วก็แนวต้านตรงนี้อยู่บริเวณเส้นต้านด้วย ราคาแนวต้านด้วยนักเรียนเห็นไหมคะ เป็นอยู่ในบริเวณแนวต้านด้วย พอชนเสร็จแล้ว 1 2 3 เกิดสัญญาณขายเกิดขึ้นนะคะ มันก็เลยค่อยๆไล่ตัวมันลงมานะคะ อันนี้เป็นภาพต่อเนื่อง แต่ครูอะเรียงภาพไม่ถูก แต่นักเรียนต้องเข้าใจให้ครู ยากเนาะ เรียนกับครูคนนี้ แต่นักเรียนเข้าใจใช่ไหมคะ ว่าเนี่ยกราฟที่มันลงมาใช่ไหมคะ ลงมาที่ BB ล่าง เราต้อง ใช่ค่ะ เราต้อง buy ขึ้นไปแตะที่ BB บน เราต้อง sell ใช่ ทำไมเก่งทุกคนเลยอะ เนาะ ทำไมเก่งทุกคนเลย คราวนี้นะคะ ครูจะชี้ให้นักเรียนเห็นว่าโดจิตัวนี้มีความหมายนะคะ โดจิตัวนี้มีความหมาย มันอยู่ในตำแหน่งของแนวรับด้วย อันนี้เขาเรียกว่า ไอ้แท่งเทียนทั้งหลายเนี่ยนักเรียนเขาเรียกว่า price action หรือว่า PA นะคะ โดจิตัวนี้เขาเรียกมันว่าอะไรนะลูก ต้องถามลูกเนาะ เขาเรียกมันว่า bullish นะคะ เรียกมันว่า bullish pin bar มันจะทำหน้าที่มันลงมาแตะที่แนวรับพอดี นักเรียนเห็นไหมคะ มันบอกว่า support ที่2ด้วย ฉะนั้น support ที่1ก็กินกำไรได้แล้ว แต่นี่มันมา support ที่2นักเรียนว่าเราควรซื้อไหม ซื้อ แต่ทำไมรู้ไหม มีคน sell นะคะ มันก็จะลงมาที่ตำแหน่งแนวรับพอดี พอเรารับขึ้นไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บกองทุนเข้าซื้อ กองทุนเขายังซื้อสูงกว่าเราเลยเห็นไหม เพราะอะไรเขาถึงซื้อสูงกว่าเรา เพราะว่ากองทุนจะซื้อเมื่อมีสัญญาณซื้อเข้ามาในตลาดแล้วเท่านั้น รับที่2เนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้ซื้อ แต่พอรับที่1ปุ๊บเขาซื้อไหม เขาซื้อแสดงว่าเราซื้อได้ถูกกว่าเขา แต่เราก็อย่าเพิ่งชะล่าใจนะคะ การที่กองทุนเขาซื้อ และถ้าเขาซื้อปริมาณมาก นักเรียนต้องระวังด้วยว่าเขาอาจจะพุ่งขึ้นไปแล้วเทขายลงมาเลยก็ได้ หรืออาจจะเป็นการที่กองทุนเข้าปิด short แต่เราต้องสวนกองทุน เราทำไม ครูเห็นนะทุกรอบเลยอ่ะ มีคน sell แนวรับมาให้ครูแก้ทุกรอบเลยอ่ะ ครูว่าจะไปเปิดร้านปรับแก้ปรับเปลี่ยนนะเนี่ย นะคะ แล้วก็ตัวต่อมาค่ะ จะเป็นโดจิตัวนี้เห็นไหมคะที่ครูเขียนเอาไว้ตรงนี้มีรูปดาวด้วย ครูใส่สัญญาณรูปดาวลงไป เพื่อให้นักเรียนรู้ว่าอ๋อนี่มันเกิดสัญญาณการขาย ซึ่งก็คืออะไรคะตำแหน่งที่เกิด fractal ในกราฟที่พวกเราลงกันนั่นเองค่ะ นะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนต่อไปจะเป็นเส้น300นะคะ เส้น300ก็คือเส้นสีส้ม ใครที่ลงกราฟแล้วจะมองเห็นว่าของตัวเองก็จะมีเส้นสีส้มขึ้นในกราฟด้วย แต่เนื่องจากว่ากราฟตัวนี้นะคะครูไล่จากข้างล่างขึ้นข้างบน เส้น300มันจึงอยู่ข้างบนเห็นไหมคะ มันก็จะทำหน้าที่เป็นแนวต้านด้วย และเมื่อทุกอย่างรวมตัวกัน จึงทำให้เรามองได้ชัดเจนว่าอ๋อตอนนี้นะ ถ้าเราติดดอยอยู่บริเวณนี้ เราติดดอยอยู่บริเวณเส้น100เส้น200หรือเส้น300เราควรทำอะไรคะ ไม่ใช่ครูพูดผิดนักเรียน ถ้าเราติดดอยอยู่บริเวณเส้น100เส้น200และเส้น300เมื่อกราฟไปถึงตรงนั้นเราต้องทำอะไร Sell เราต้อง sell สิ เพราะว่าอะไร เส้น300พวกนี้มันอยู่ข้างบนเห็นไหม เส้น300เส้น100และเส้น200เนี่ยมันอยู่ข้างบน และมันอยู่ในตำแหน่งที่เป็นแนวต้านด้วย เราต้อง sell นะคะ เราอย่าไปไล่ซื้อตามเขา นะคะ เราต้อง sell ก่อน sell ลงมาเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามันวิ่งขึ้นไปติดเส้น300นี่ติดเส้น300ชนครั้งแรกลงไหม ลง ชนเส้นเนี่ยเส้น100กับเส้น300มันอยู่ติดกันชนแล้วมันก็ลงแต่ไม่หลุดเส้น BB กลางนะคะ ก็ดีดกลับขึ้นไปหาเส้น200นะคะ ซึ่งในเรื่องนี้เส้น200เป็นพระเอกล่ะ เพราะว่า มันเป็นตัวที่ต่อสู้กับราคามากเลยนะคะ พอชนแล้วมันก็เลยลงมาข้างล่าง และนางเอกของเรื่องนี้ก็คือเส้น BB ล่างนั่นเอง ใช่ค่ะนะคะ ตัวต่อมานะคะคือตัวอะไรเอ่ย Fractal นะคะ Fractal จะเป็น สัญญาณรูปแบบของ นักเรียนมองเห็นชัดไหมคะ มองเห็นชัดไหมคะตัว Fractal อันนี้ Fractal ตัวล่างทำหน้าที่เป็นแนวรับนะคะ Fractal ตัวล่างทำหน้าที่เป็นแนวรับ ใครเห็นสัญญาณแบบนี้แล้ว sell บ้าง มีเปล่า ไม่มีนะ มีก็บอกได้นะ เพราะว่ามีนักเรียนของครู เขาบอกครูว่า มาเรียน3ครั้งแล้ว แต่สงสัยมากเลย ว่าทำไมพอเกิดสัญญาณแบบนี้แล้วเขากด sell sell ทีไรเขาออกไม่ได้ทุกทีเลย ครั้งที่4เขาตั้งใจมาถามว่า สัญญาณตัวนี้มันใช้ได้จริงหรอ ครูบอกว่าได้สิ เขาบอกว่า แล้วทำไมเขา sell ตรงเนี้ย เขา sell ตรงเนี้ย ทำไมเขา sell แล้วเขาออกไม่ได้ sell ทีไรมันดีดตาแตกทุกทีเลย เพราะว่าเขาเข้าใจผิดนะคะ เข้าใจผิดว่าลูกศรแบบนี้ให้ sell ลงไม่ใช่นะคะ เป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่าเขากำลังเกิดการกลับตัวขึ้นแล้วนั่นเองค่ะ ตัวต่อมานะคะก็ จะเป็น fractal ที่อยู่ข้างบน เห็นไหมคะนักเรียน อยู่กันเต็มเลย แสดงว่าแนวนี้เราไม่ควร buy นะคะ เพราะว่าอะไรเอ่ย อย่างที่หนึ่ง กราฟยืนอยู่บนเส้น 10 ซึ่งใกล้กับเส้น 200 มาก แล้วมันก็อยู่ในบริเวณที่เป็นแนวต้านด้วย แล้วก็มี PV อยู่ข้างล่างด้วย นี่เส้นนี้เส้นสีน้ำเงินนะคะ ครูใช้เป็น PV นะคะ เส้นสีน้ำเงินครูใช้มันเป็น PV พอเรา sell นะคะ กราฟแบบนี้นะคะ ขึ้นมาชนที่เส้น100เส้น 200 เส้น 300 ให้เราเปิด sell นะคะ ในกรณีที่เส้น 10 ก็เป็นเส้นต้านด้วย อันนั้นจะ มันจะอยู่ในเทรนขาลงค่ะ กลับมาที่หน้านี้ได้ยังไงเอ่ย อ๋อ ครูจะชี้ให้นักเรียนดูเฉยๆนะคะว่า เห็นไหม เกิดสัญญาณการขายขึ้นจากที่มันกำลัง ขึ้นขึ้นขึ้นอยู่ดีๆ เสร็จแล้วเมื่อมันชนแนวต้านมันเกิดสัญญาณขายขึ้นมาจริงๆด้วย กราฟตัวนี้เป็นกราฟ GU นะคะ กราฟทุกกราฟใช้ pattern เดียวกัน ยืนเส้น 10 ได้ขึ้นบน หลุดเส้น 10 ลงล่าง นะคะ จากภาพนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเส้น 200 ตะกี้ นะคะ ที่มันอยู่ข้างบนตะกี้เนี่ยค่ะ ข้างหลังไม่ทราบว่าได้ยินครูพูดไหมคะ ได้ยินเนาะ ครูเสียงหวานนะนักเรียน เส้น 200 เนี่ยค่ะ ตอนนี้มันทำหน้าที่มาอยู่ข้างล่าง ถ้ากราฟไปชนแนวต้าน เส้น 200 มันจะย้ายตัวลงมาอยู่แนวล่างนี้ แสดงว่า 200 ทำหน้าที่เป็น เป็นแนวรับแล้วนะคะ ตอนนี้เส้น 200 ทำหน้าที่เป็นแนวรับแล้ว ถ้ามันลงมาแตะเส้น 200 นะคะ ถ้านักเรียนเทรดสั้น ให้นักเรียนดูลาย 5 ถึง 15 นาที แต่ให้นักเรียนใช้เทรนของ ลาย 30 ถึงลาย 1 ชั่วโมงเป็นเทรน นะคะ เมื่อกราฟกลับด้านมาเป็น แนวรับแล้วนะคะ มันเกิดสัญญาณการขายขึ้นมาครูทำดาวไปติดไว้ ให้นักเรียนมองเห็นชัดเจนขึ้นในตำแหน่งที่เกิด fractal นักเรียนเห็นชัดไหมคะ ชัดเนาะ พี่มองเห็นชัดไหม จ้องขนาดนั้นเลย กลับไปฉันจะต้องชนะให้ได้เลย <laughs> นะคะครู <laughs> เดี๋ยวบุกโคราชนะบอกให้ นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าที่เป็นดาวขึ้นแบบนี้นะคะ ตั้งแต่ตัวล่างขึ้นมาเลย เป็นเส้นแบบนี้ปุ๊บ นักเรียนจะมองเห็นว่าตำแหน่งที่กราฟเกิด fractal เนี่ย มันอยู่ในตำแหน่งแนวรับ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่กราฟยืนเส้น 10 ลักษณะนี้เป็นกราฟขาขึ้นนะนักเรียน กราฟขาขึ้น ย่อ buy กำไรปิด แต่ว่า กราฟไปชนเส้นบนนะคะ ซึ่งนักเรียนจะมองเห็นเลยว่า อันนี้ 1 อันนี้ 2 อันนี้ 3 อันนี้เขาเรียกว่าอะไร หัวไหล่ตูดที่เขาพูดกันน่ะ ใช่ค่ะ Head and Shoulder นั่นเองค่ะ เมื่อมันเกิดสัญญาณ Head and Shoulder คือการไม่ทำ High ไม่ได้ทำ High ใหม่แล้ว ถ้าไม่ได้ทำ High ใหม่แล้ว ทำไมอ่ะ ก็เขาขายของหมดแล้วอ่ะ เขาก็กำลังจะเก็บสำรับกลับบ้านอ่ะ เขาขายหมดแล้วอ่ะ แล้วเราจะทำอะไรต่อ เขาขายเราก็ขายตามเขาสิคะ แต่ก็มีบางคนค่ะ เขาขายฉันก็รับซื้อเพราะฉันใจบุญ <laughs> ฉันใจบุญนะคะ ฉันอยู่มูลนิธิการกุศลนะคะ มันก็ นะคะ แล้วก็ตัวต่อมาที่ครูจะ ชี้ให้นักเรียนดูว่า ตะกี้นี้กราฟไปแนวต้าน ซึ่งตัวที่สอดคล้องกับกราฟข้างบนชุดนี้ค่ะ ซึ่งก็คือ Sto นะคะ Sto เดี๋ยวครูจะค่อยๆสอนอีกทีนึง เพราะว่าทุกอย่างมันต้องเกี่ยวพันกัน มันต้องสัมพันธ์กันถูกไหมคะ มันจะไม่มีอินดี้ตัวหนึ่งตัวใดที่จะ ชี้ชัดไปเลยว่า อันนี้ใช่แล้ว อันนี้ไม่ใช่แล้ว อะไรประมาณเนี้ย อย่างเมื่อกี้ อย่างภาพเมื่อกี้ที่เส้น 200 ลงมาอยู่ข้างล่าง เพราะว่าเส้นสโตเส้นนี้ค่ะ มันขึ้นไปอยู่ข้างบน คุณพี่ชื่ออะไรคะ
พอจิตค่ะ
นะ
พอจิต
พรทิพย์ พอจิต ใช่ค่ะ คุณพี่พอจิตดูนะคะว่าเนี่ยค่ะเส้น Sto ที่อยู่ข้างบน นะคะเราจะไม่ buy นะคะแต่ถ้าเราจะ buy นะคะเราจะต้องดูว่าเส้นที่มันลงมาแตะน่ะมันเป็นเส้นอะไร นะคะแต่ว่าในลักษณะนี้เราจะไม่ buy ไม่ซื้อ เราจะเป็นเด้ง sell มากกว่า ถึงแม้ว่า Sto มันจะอยู่ล่างอันนี้คือกราฟที่มันขัดแย้งกันนะคะกราฟที่มันขัดแย้งกันครูก็จะบอกนักเรียนว่า เข้าไวออกไวกำไรปิดนะอย่าเพิ่งถือยาวนะเพราะว่ากราฟไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่เราจะเข้าซื้อ นะคะ ครูก็จะชี้ให้ดูประมาณอย่างนี้ เห็นไหมคะครูวงกลม Sto ไว้ให้ นะคะครูวงกลม Sto ไว้ให้และครูก็ชี้ให้ดูว่า นักเรียนข้างหลังมองเห็นเส้นลูกศรที่ครูชี้ไหมคะ ครูชี้กราฟนะนักเรียนไม่ต้องชี้หน้าครูนะ <laughs> นะคะตรงนี้ก็จะเกิดสัญญาณ fractal ขึ้นด้วยนะคะครูก็ใส่รูปดาวลงไปให้นักเรียนชัดขึ้นว่า ตรงนี้มันเป็นเส้น200ชนเส้น200ที่อยู่ในตำแหน่งของราคาด้วยของกราฟด้วยของ pattern ด้วยและกราฟก็เกิดการ sideway นะคะ หัวลูกศรขึ้นก็คือกราฟ sideway ในแนวต้านเมื่อมัน sideway ในแนวต้านนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่า มัน sideway ในแนวต้านแต่มันไม่ลงตัวนี้ถึงแม้ว่า Sto จะลงแล้วแต่ว่า ตัวกราฟไม่ลงตัวราคาไม่ลงตรงนี้ถ้านักเรียนไม่มั่นใจไม่ต้องเข้าตลาดก็ได้ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องเข้าตลาดตลอดเวลา นะคะ อันนี้ครูจะชี้ให้นักเรียนเห็นว่า Sto นะคะ Sto ที่อยู่บนเส้นตั้งแต่เส้น80ขึ้นไปจนถึง90นักเรียนเห็นไหมคะว่าอีกนิดเดียวมันก็จะไปทะลุเส้น100แล้ว แต่ว่าข้างล่างจาก80ลงมาข้างล่างมันมีเนื้อที่เยอะกว่าฉะนั้นครูจะไม่ซื้อเท่ากับว่าตอนนี้มันเข้าเขตอะไรคะ มันเข้าเขต ซื้อมากเกินนะคะซื้อมากเกินนะคะฝรั่งเขาเรียกว่า overbought นี่ครูก็พูดฝรั่งเป็นนะนักเรียน นะคะ มันก็จะเกิดสัญญาณการขายขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ในช่องอย่างเงี้ย เห็นไหมนักเรียนเห็นไหมว่ามันจะเกิดสัญญาณการขายมากกว่าการเข้าซื้อ ซึ่งการเข้าซื้อก็มีอยู่นะคะ นักเรียนแต่ว่ามันน้อยกว่า แสดงว่าตรงเนี้ย เขาไม่ซื้อกัน นะคะ ต่อไปครูจะ ให้นักเรียนดู สโตอย่างเดียวเลย เมื่อกี้นี้ครูอธิบายแท่งเทียนไปแล้ว เอ้ยอย่าเพิ่งปิดประตูนะ นักเรียนของครูยังมาไม่ครบ ฮะ เปิดประตูไว้ก่อนอะลักษณะอย่างนี้ค่ะ สโตที่วิ่งขึ้นไปชน เส้น 90 นะคะ ตั้งแต่เส้น 90 เส้น 75 ไปจนถึง 90 เนี่ย มันเป็นสัญญาณอะไรคะนักเรียน ขายใช่ค่ะ มันเป็นสัญญาณการขายนะคะ นักเรียนอยากเข้าซื้อ แต่ว่าถ้านักเรียนอยากเข้าซื้อ นักเรียนต้องทำไมคะ ซื้อสั้น คุณรู้ซื้อสั้นหรือซื้อยาวคะ สั้นแน่ใจนะ ค่ะ โดดไหวไหมนั่น ฮะ หุ่นนี้ก็โดดไหวเนาะ เจ๊ส้มนั่งนี่ไหม ครูก็จะแนะนำนักเรียนว่าถ้ามันอยู่บริเวณนี้ ซึ่งถ้านักเรียนนับจากข้างบนลงข้างล่าง ซึ่งครูตั้งค่า ของสโตไว้ที่แล้วก็ 10 นะคะ นักเรียนลองคิดดูว่าจาก 90 75 ถ้ามันต้องลงมาถึงเส้น 10 นักเรียนว่าระยะทางจาก 25 เหรียญ กับอีก 75 เหรียญใครเยอะกว่ากัน 75 เหรียญมันก็ต้องเยอะกว่าใช่ไหม ฉะนั้นถ้าสโตอยู่แนวบน เราเซล ช้าเร็วมันต้องออกได้ นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วครูก็จะบอกนักเรียนว่าถ้าเราไม่ใช่พวก day trade แต่ครูก็อยากให้นักเรียนเป็น day trade เพราะว่าอะไรรู้ไหม ถ้านักเรียนติดหนึ่งตัวนักเรียนจะโวยวายอยู่หลังห้อง นักเรียนจะเข้าไปหลังห้องครูแล้วก็บอกครูว่าครูคะหนูติดอันนั้นหนูติดอันนี้ ซึ่งจริงๆแล้วนักเรียนหน้าห้องก็ได้ ครูจะบอกว่าหน้าห้องก็ได้ เพราะไม่ได้มีหนูคนเดียวนะคะที่ติด อาเฮียอาเจกอาซิมทั้งหลายก็ติดเหมือนกันค่ะ นะคะ จริงๆแล้วครูอยากจะบอกนักเรียนว่า กราฟราย 5-15 นาที เขาจะนับจากราคาข้างบน ซึ่งเป็นแนวต้าน นะคะ อันนี้ครูพูดในตำแหน่งที่กราฟเป็นแนวต้าน กราฟไปชนแนวต้านแล้วเราอะ ติด sell นักเรียนสามารถแก้ด้วยวิธี ข้อที่ 1 จากต้านนี้ไปสู่อีกต้านหนึ่ง นักเรียนอาจจะติด sell ที่แนวต้านที่ 1 ซึ่งนักเรียนไม่รู้ว่าราคาเนี้ยมันมาไปแล้วเมื่อไหร่ แต่พอนักเรียนเห็นราคาปุ๊บ ฉันไม่ดูแล้วกราฟ หัวใจมันไปไวกว่ามือ <laughs> หรือว่ามือมันไปไวกว่าใจก็ไม่รู้ ฉันก็จะกดน่ะ ก็ครูบอกว่าราคานี้มันเป็นแนวต้าน ฉันก็จะกด พอกดปุ๊บ มันทำไมคะ ใช่ มันดีดตาแตก เบ้าตาเขียวมาเลย <laughs> นะคะ มันก็ดีดต่อขึ้นไป นักเรียนก็มาบอกครูข้างหน้าก็ได้ ว่าครูคะ ตอนนี้หนูน่ะ ติด sell ที่ราคานี้ ครูก็จะบอกนักเรียนว่าต้านต่อไปน่ะ มันคืออะไรนะคะ นักเรียนก็จะใช้วิธีแบบนี้ค่ะ สมมุติว่าครูบอกว่ากราฟยืน 1962.8 ได้ แนวต่อไปคือ 1966 ถึง 1970 อันนี้ครูพูดอะไร ครูพูดแนวต้าน เพราะว่ากราฟมันลงมาแนวรับ ครูจะพูดแนว rebound เพราะว่าอะไรคะ เพราะครูคิดว่าลงมาแนวรับ ลงมาตรงราคาที่ครูเขียนไว้ มันจะต้องมีคนที่ไปตั้งราคาซื้อเอาไว้ ครูก็จะพูดแนว rebound แนว rebound แรกของครูมันมักจะมานะคะ มันมักจะมา และแนว rebound แรกของครูส่วนใหญ่แล้วชนจะย่อ ย่อมากย่อน้อยอยู่ที่ว่าราคานั้นน่ะ มันเป็นเทรนลงหรือว่ามันเป็นเทรนขึ้น ถ้ามันเป็นเทรนขาขึ้น มันจะชนแล้วย่อแค่เล็กน้อยแล้วไปต่อนะคะ มันจะชนแล้วย่อเล็กน้อยแล้วไปต่อ แต่ถ้ามันเป็นเทรนขาลง มันจะชนแล้วลงเยอะกว่าขึ้น มันเป็นเทรนขาขึ้นหรือขาลงให้นักเรียนดูจากเส้นที่เมื่อกี้นี้ครูบอกว่ากราฟที่วิ่งใต้เส้น10เป็นเทรนขาลง กราฟที่ขึ้นไปชนแนวต้านต้องเกิดการย่อตัวนะคะทีนี้นักเรียนติดที่แนวต้านที่1นะคะ ครูก็จะบอกแนวต้านต่อไปเพื่อให้นักเรียนรู้ว่าตอนนี้ฉันควรทำอะไร ถ้ากราฟไม่ไปที่แนวต้านที่2แสดงว่าตัว sell ของเราที่เราติด sell เนี่ยมันสามารถออกได้ นะคะ ถ้ามันชนแนวต้านที่1แล้วมันไม่ไปแนวต้านที่2หรือไปแค่แนวต้านที่2นะคะ แนวต้านที่2ของครูชนแล้วก็ลงเหมือนกัน นักเรียนสามารถเอาแนวต้านที่2มาปิดที่แนวต้านที่1ซึ่งต่อมาแนวต้านที่1จะกลายเป็น แนวรับ นะคะ หรือบางครั้งบางทีมันอาจจะไม่มาที่แนวต้านที่1แต่ว่าระหว่างแนวต้านที่1และแนวต้านที่2นักเรียนเอามันมาหารเฉลี่ยแล้วใช้วิธีการปิดรวบไปเลยก็ได้นะคะ อันนี้เป็นวิธีการแก้พอร์ต นะคะ และเมื่อกราฟไปแนวต้านที่3แนวต้านที่3ยังไงก็ย่อละ น้อยครั้งมากเลยค่ะ ที่แนวต้านที่3จะทะลุทะลวงถล่มทลาย การที่แนวต้านที่3เนี่ยทะลุขึ้นไปได้นั่นหมายความว่าเทรนน่ะมันชัดอยู่แล้วแต่นักเรียนน่ะไม่ยอมทำใจยอมรับที่จะ กด buy ขึ้นไป ก็ฉัน sell อ่ะฉัน sell แปลว่าฉันมองลงใช่ไหมแต่จริงๆนักเรียนเข้าใจตัวเองผิดนะคะนักเรียนการที่กราฟอยู่ที่62แล้วนักเรียนคิดว่าเดี๋ยวไปที่66นักเรียนจะ sell อันนั้นแปลว่านักเรียนมองขึ้นนะคะไม่ใช่นักเรียนมองลง แต่ถ้ากราฟอยู่ที่ 1962.8 แล้วนักเรียนคิดว่าเดี๋ยวถ้ามา58นะฉันจะซื้ออันเนี้ยคือนักเรียนมองลง นักเรียนต้องเข้าใจตัวเองก่อนนะ ก่อนที่นักเรียนจะเข้าใจกราฟน่ะนักเรียนต้องเข้าใจ ตัวเองก่อนว่านักเรียนน่ะมองอะไร ถ้านักเรียนมองอย่างเงี้ยแปลว่านักเรียนมองอะไรคะ นักเรียนมองขึ้นแต่ถ้านักเรียนมองอย่างเงี้ยนักเรียนมองอะไรเนี่ยมองลง นักเรียนก้มลงแปลว่านักเรียนมองลงถูกไหม กราฟมันก็เป็นเหมือนที่นักเรียนคิดนั่นแหละนักเรียนไม่ได้คิดอะไรผิด นักเรียนไม่ได้ดูกราฟผิดแต่ว่า นักเรียนเข้าใจตัวเองผิด ต่อมาค่ะนักเรียนจุดที่เราควรเข้า buy ก็คือ Sto ที่อยู่ด้านล่างหรือตัว OBV ที่อยู่ด้านล่างนะคะนักเรียนจะเห็นว่าจากตำแหน่งนี้ นะคะตำแหน่งนี้ตำแหน่งที่กราฟขึ้นไปชนข้างบนแล้วก็ OBV ก็อยู่ในตำแหน่งบนด้วยมันทำให้กราฟไหลลงเร็วและแรง เหมือนที่กองทุนเขาขายมันจะเกิดขึ้นในตลาดอเมริกา นะคะอเมริกาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ใครติด buy ติด sell ใครยังไม่ได้ออเดอร์เลยไปรอตลาดนั้นก็ได้ค่ะ ครูค่ะหนูยังไม่ได้ออเดอร์เลยไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกไปรออเมริกาก็ได้ นะไปรออเมริกาก็ได้ค่ะไปตั้ง buy ตั้ง sell ไว้ตรงบริเวณแนวรับแนวต้านครูนั่นแหละทะลุไปก็รู้เรื่อง แต่ถ้ามันย้อนกลับมาก็โชคดี ค่ะ